ตึงตึง มันตึงแท้ อู้น้ำมันพริกอะไร ไหลมายังไงวะ เมื่อยมือ เราหมุนที่หนึ่งดิ เออ โอ้เราแรงนะวะ นี่ นี่ครับ มานี่ ใส่อันใหม่เลย มันมีโอลงโอลิงไหมเนี่ย มีโอลิงไหมเหรอ
มีสิ
ไหน เอ้าอันนี้เขาไม่มีให้มา เดี๋ยวดูก่อน ไม่มีให้มาวะ มีไหม
มีเลย
โอ้นี่นี่นี่อยู่นี่เออ นี่ เออ เอาหมูเด้อใครจะเอาหมูเด้อนี่ มีหมูอยู่คนนึงนี่ ฮะ พูดอะไรเนี่ยได้เป็นกระลอนอีกแล้ววะ ฮะนี่แกะใส่
แต่ไปซื้อที่ปั๊ม
แกะเลย นี่วางไว้นี่ เราบอกว่ามีเด็กซื้อที่ปั๊ม อันนี้ด้วย นี่ใช่ไหม มีอันเล็กอยู่ในนั่นแหละเออ เหมือนกันไหมบนล่างได้อยู่ ไปโหลด โอเค เอาเอาตัวนี้ไปเสียบก่อนเรา อันนี้เสียบข้างบนเลย ดันขึ้นดิ ขึ้นไหม สุดแล้ววะ เอา นี่ ใส่ปิ้งเลยทีนี้ เออ ใสกว่าเดิมเลยเว้ย นี่แล้วป่ะ แยกน้ำมันเลย นี่หมุนออกมา หมุนมานี่เออหมุนมานี่แหละ แยกเลย ต้องดึงด้วยเออนั่นแหละ นั่นแหละแยกเลย
อืมคอยดู
เอา ทำไมมันโดนนี่ได้ปะ เอา โอ้ยังไม่ตึง เอา เออหมุนยังไม่ตึงเนาะ มายัง อ๋อมันต้องเต็มตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ต้องเต็มตัวนี้ก่อน แล้วมันจะไหล นู่นไล่ลมอยู่ข้างบนนู่นเบอร์สิบสี่ มาแล้ว อะไรวะ มิดซีรีส์แหละ เนาะ มาไหม ไม่เห็นมา ต้องคลายตัวนี้ไหม ไม่ต้องนะเนาะ
คลายมั้ง
แยกไปดิ เผื่อมันยังไม่เต็มนี่ นี่มันต้องเข้าตัวนี้ก่อนนี่ มันต้องเต็มตัวนี้ก่อน ถึงมานี่ เราก็ลืมกรอกน้ำมันเนาะ ที่จริงต้องกรอกน้ำมันนี้ให้มันเต็มก่อน นี่มันก็นานเต็มครับ
ไอ้นี่วิ่งเข้าเครื่อง
ใช่ไหม
ครับเนี่ย
อ๋อ
สายมันไปเนี่ย
เออ
สายมันไป
อ๋อนี่มันต้องมาตัวนี้ก่อน
ครับ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว
เต็มตัวนี้เสร็จค่อยเต็มตัวนี้
ครับ
เอามาดูว่าข้างบนเต็มแล้วจะลงมานี่ไหม ข้างบนเต็มแล้วนะ
เริ่มตึงแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ เต็มตัวนี้ปุ๊บค่อยมาเต็มตัวนี้สุดท้าย แล้วเราก็ไล่ลมที่นี่เนาะ เดี๋ยวตัวนี้เต็มมันจะพุ่งออกนี่เลยเพราะว่าคลายน็อตเบอร์สิบสี่แล้วนี่
นั่นออกแล้ว
นานออกแล้ว แจกเลยยังมีลมอยู่ไหนไหนกุญแจมา
<laughs> คือกระจายกัน
เลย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  ว้าว้า เดี๋ยวเดี๋ยว มาจากดิ เดี๋ยวเลย ยังมีลมอยู่ นี่ ตรงนั้นออกแบบนี้ ยังมีลมอยู่แยกเลย
โอ้ยแน่นตึกแน่นตึก
แยกเลยล็อกเลย ล็อกเลย เละหมดเลย ดันเข้าไปด้วย เออนั่นแหละ ล็อกข้างบนนี้นี่นี่เบอร์สิบสี่ พอ นี่ใส่ปิ้งเลยเห็นไหม เปลี่ยนไปใหม่ใส่ปิ้งเลย เรียบร้อยครับ โอ้มาได้เอาน้องแฟบมาเรา ไปหาน้องแฟบไปนู่นนะใส่คุมาล้าง เรียบร้อยครับ ประมาณนี้เลย คือเต็มตัวนี้ก่อนแล้วก็เต็มนี่แล้วก็เต็มนี่ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้ สวัสดีครับไปไหน ติดฟิล์มป่ะ